ข้าวไดโนเสาร์เป็นข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สายพันธุ์ หนึ่งศูนย์ห้า ที่ปลูกในจังหวัดยโสธร โดยเฉพาะพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ เป็นที่รู้จักกันในเรื่องความหอม นุ่ม และรสชาติที่อร่อย คุณภาพพรีเมียมขนาดนี้ถึงมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ข้าวชนิดนี้สามารถปลูกได้ปีละครั้งหรือเรียกกันว่าข้าวนาปีนั่นเอง ส่วนตัวเฮียแล้วเคยซื้อมาหุงกินที่บ้านนะครับ แต่ถ้าเราใส่น้ำเยอะจนเกินไปข้าวก็จะนิ่มแฉะนะครับ แถมข้าวยังไม่ค่อยขึ้นหม้ออีกต่างหาก แต่ก็แปลกนะครับ กลับกลายเป็นที่นิยมในการทำข้าวมันไก่ของภัตตาคารดังๆหลายๆเจ้า แล้ววันนี้เฮียก็ได้รับอนุญาตจากซ้อยุนะครับ ร้านข้าวมันไก่ไฮโซที่ให้เฮียมาถ่ายทำการหุงข้าวมันไก่วันนี้นะครับ ว่าทำไมก็ถึงใช้ข้าวไดโนเสาร์เป็นข้าวที่ราคาสูง แล้วก็หุงยากอีกต่างหาก ก็อย่าเสียเวลาดีกว่าครับ ไปรับชมกันดีกว่าครับ
อ๋อจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแล้ว
แล้วมันก็ คือมันยังไม่หมดค่ะ
อ๋อได้อีกนะ
ใช่ได้อีก
แล้วคราวนี้ก็เหลือแต่น้ำมันเลยใช่ไหมครับแล้วก็น้ำนิดหน่อยไหมมีไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีน้ำเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
หลังจากที่เขาเจียวน้ำมันไก่เสร็จแล้วเขาก็เอาไปผัดกับเครื่องเทศจนหอมนะครับ เป็นสูตรของทางร้านนะครับ แล้วก็เอามาใส่กับน้ำซุปร้อนๆ แล้วก็เอาข้าวลงไปอย่างที่เห็นนะฮะ นั่นแหละครับ เป็นสูตรลับของทางร้าน ใช้ความชำนาญมากๆในการคนข้าวนะครับ ถ้าแห้งเกินไปก็จะไม่สุกอย่างที่เขาว่าแหละครับ
เขาก็จะมี นะครับ เขาจะใช้นาฬิกาในการจับ ต้องใช้ความแม่นยำสูงครับในการทำข้าว ถ้าพลาดก็คือแฉะใช่ไหม
ใช่
โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย
คือแห้งเกินก็ไม่สุก
แห้งเกินก็ไม่สุก
ใช่
โอ้
แล้วนี่ก็คือร้านซ้อยุ ข้าวมันไก่ไฮโซนั่นเองแหละครับ อยู่ในจังหวัดสระบุรี อำเภอหนองแค ตรงปั๊มน้ำมันปตทหนองปลาหมอ ตรงข้ามโรงไฟฟ้าหนองแคนั่นเอง ทางร้านคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ที่ต้มนุ่มฉ่ำ แล้วก็เป็นข้าวหอมมะลิที่เกรดพรีเมียมส่งตรงมาจากแดนอีสานนั่นเอง พร้อมเสิร์ฟให้บริการตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ที่จอดรถก็มากมายและแถมยังมีแอร์เย็นๆให้เราหลบแดดกันอีกนะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกจะมา เขาก็มี ไลน์แมนส่ง และเราก็จะปักพิกัด ไลน์แมน กับพิกัดร้านไว้ในใต้คอมเมนต์ให้เพื่อนๆนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ